เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอยเบ็ดนะคุณผู้ชมเกมนี้ Rooster Rumble คุณผู้ชมนะวันนี้ โอ้โหเดี๋ยวไม่มี bet สิบบาทเลยเนี่ย ไม่เป็นไรนะ ยี่สิบแล้วกันคุณผู้ชมนะไปกันแบบเทอร์โบเลย นะ ไป ชมเออแหละนะเปิดตัวได้ ได้ศูนย์เปล่าก็วายเหรอเนี่ยนี่คือสัญลักษณ์วายคุณผู้ชมนะแล้วก็มาแบบ เอ้ยมาแบบเป็นตัวเลขอย่างนี้ด้วยคุณผู้ชมนะ ไม่มาเดียวๆแต่ว่าไม่ศูนย์เปล่าไว้วะ ทำไมมันไม่แตกต่อเนื่องอะเอออย่างนี้แหละคุณผู้ชมนะสวยคุณผู้ชมเอาแตกต่อดีอุตส่าห์วายมาเนี่ยเอ้าโอ้โหคุณผู้ชม โอ้แตกยากอะดิเกมเนี้ย ให้ตายเหอะเอ้ยอะไรอะเข้า <laughs> เข้าเลยเหรอ ให้ตายเหอะนะคุณผู้ชมเดี๋ยวแล้วเปิดเทอร์โบอยู่เอาละ เอาเอาเอา อะไรอะแล้วก็เรียงกันนี้คืออะไรวะ เออเข้าไปนะโอ้โหแล้วมีห้าตัวด้วยกันคุณผู้ชมวาย สุดยอดโอ้โหเนี่ยวายเรียงกันสามตัวคุณผู้ชม ดีจัดอะเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย <laughs> เอาว่ะคูณแปดคูณแปดแล้วครับคูณแปดแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหคูณสิบเข้าไปโอ้สองพันสิบบาทเออคูณเข้าไปโอ้คูณสิบสองไปแล้วนะ เฮ้ย scatter ลงมาอีกบ่ อย่าบอกว่าลงมาอีกอะ เอามาดิ มาปะล่ะไก่มามาโอ้โหไก่ไม่มาเสียดายเกินแต่คูณสิบสี่ครับคุณผู้ชม มาจังหวะนี้ ลงมาเลย ลงมา ลงมา โอ้ไก่ยังไม่มา <laughs> big win เท่าไหร่โอ้สามพันสามร้อยแปดสิบสี่คุณผู้ชม เอ้ยเอาว่ะนะ โอ้คูณโหดคูณกระจายเหลือเกินนะ โอ้โหคูณสุดยอดนะคูณอะนะโอ้ <laughs> เออโอ้โหวายเยอะมากนะห้าตัว เออคูณยี่สิบไปแล้วจังหวะนี้ เก้าร้อยสิบสี่โอ้โหคุณผู้ชมจังหวะนี้พุ่งไปนะ แม้เสียดายไม่แตกต่อไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม แม้เมื่อกี้วายมาติดกันเลยนะสามอันอ่ะคุณผู้ชมสุดจัด โอ้โหคุณผู้ชมสี่พันสามร้อยยี่สิบแปด โอ้บายไปแล้วเอามาพันสอง <laughs> เอามาพันสองกับห้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปดด้วยกันนะคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยว กำไรสี่พันสองร้อยแปดสิบแปดคูณเอ้ยสี่พันสองร้อยแปดสิบแปดคุณผู้ชม <laughs> บ้าไปแล้วกำไรสี่ สี่เท่านะโอ้โหคุณผู้ชม สุดจัดโอ้โหพอเลยนะพอแค่นี้โอ้โหแตกไวมาก <laughs> โอ้เมื่อกี้ฟุกจัดนะวายมาเรียงกันสามอันนะโหดีเกินคุณผู้ชม แม่เกินคาดนะคุณผู้ชมนะถ้าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะถ้าชอบคลิปนี้ อยากเล่นเกมนี้ก็อย่าลืม add ไลน์กันเข้ามานะลิงก์อยู่ใต้ description ฝากไว้ด้วยแล้วกันเจอกันใหม่ bye